What the fuck มิยุกุยแม่งโหดมาก มิยูกุยสำเร็จ <laughs> มันเก่งสุดในทีมผมเลยนะเนี่ย โอ้โห มิยูกุย ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
お前はもう死んでいる。
นอกจากจะปิดไฟกวินไว้ในห้องน้ำแล้วเนี่ย เรายังเข้ามาแล้วก็ล็อกห้องไม่ให้เข้ามา stream ก่อนด้วย อีกวินเฮ้ย เจอเทรนเนอร์ เอ้าชิบหายแล้ว <laughs> กดอะไรวะ ไม่รู้อะปิดไฟในห้องน้ำล็อกประตูห้องไม่เข้าเมืองเปลี่ยนชื่ออยู่ไหนไปไงแล้วกดอะไร A B อยู่ไหนวะเนี่ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอเค
เปิดประตู
ไม่เปิด
What the fuck
เมืองเปลี่ยนชื่ออยู่ไหนไม่เปิดกด release กด release
เปิดเดี๋ยวนี้
กด release
โอ้ยผมยอมแล้ว
ผมกด B ไม่ได้ B อยู่ไหนวะ บ้าเอ้ยผม cancel ไม่ได้ ประตู ไม่เปิดเอ้ยถึงเมืองแล้วถึงเมืองแล้วโปเกมอนเซ็นเตอร์ A release เดิน stream อยู่หรือเปล่า นี่ ผมกดอีกปุ่มเดียวเท่านั้นเองปลดปล่อยเพราะความอิสระ ทุกคนต้องการอิสระนะกวินทำไมนายทำอย่างนี้ งอกเกือบขึ้น ยิ่งกว่าความรุนแรงในครอบครัว อันนี้งอกแทบขึ้นกันเลยทีเดียว
ผมจะฟ้องศาล คุณทำร้ายจิตใจผม ผมโดนข่มขืนทางจิตใจ ผมสามารถฟ้องศาลได้
เอาเรียกว่าออกก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้กดนะ
แล้วทำไมทิ้งไว้แบบนี้
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวฉันก็ทิ้งไว้นายมากด cancel ฉันอุตส่าห์ไม่กดจะไม่ทำ
ไม่รู้เรื่อง
ก็บอกให้กด cancel อุตส่าห์ปล่อยเอาไว้
อะไรวะ
ก็ปล่อยเองอย่ามาโดนจับบ้าน
แม่ง ไม่ขอเรียแม่งไม่ได้อ่ะ แม่งจับตั้งนานบ้าหรือเปล่าเมื่อมาทิ้งไว้ตรงนี้
ปล่อยเอง ไม่เกี่ยวเห็นว่ากินน้ำอยู่น้ำออกจมูก
ไม่แล้วทำไมทิ้งไว้หน้านี้ฉันอุ้มไปโกอยู่ฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องอะไรวะก็เห็นอยู่ตั้งแต่ในไลฟ์เมื่อกี้แล้วว่ามันอยู่ที่ปุ่ม
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
มันอยู่ที่ปุ่ม
ดู
release
จอแม่งอยู่แค่นี้
ก็มันอยู่ที่ปุ่ม release
ไม่ได้ดูแค่บอกว่าอย่าปล่อยบอลผม
ก็บอกว่าอยู่ที่หน้าจอ release ไงเรา ปล่อยเองยังมาโทษอีก
save ไว้ตอนไหนวะ save ไว้ก่อนสู้คาบิคอน
ปล่อยเองยังมาโทษผม
นิสัยไม่ดี
ไม่เกี่ยวเลย
บ้าที่สุด เล่นใหม่เลยอ่ะจับตั้งนานนะจับยากด้วย
บ้าเอ้ยโดนจริงอะเนี่ย
แม่ใจร้าย ฟ้องศาล ฟ้องศาล
ของแมว
สิทธิ์เลี้ยงดูต้องเป็นของเรา
ไอ้บ้าเอ้ยไม่ใช่แล้ว
สิทธิ์เลี้ยงดูต้องเป็นของเรานะไปกดเนาะ อย่าไปยุ่งกับแม่มัน
ไม่รู้แม่อะไรวะ
วางไว้ลิลี่ทำไมอ่ะ
แล้วไปกด release ทำไมอะ
เวลาเขาแตะคอมปุ่มเขากดเอก่อนนะ
ก็ไปกด A ทำไมหรอ
ฉันจับมันได้แล้วนะ
ไม่นาย release มันมาด้วยตัวของนายเองนายทำด้วยมือของนายเอง
ไปกุย
โถลูก
อ๋อจับได้ง่ายๆเลย
ไอ้อีกรอบปะล่ะไปเข้าห้องน้ำเด็ก